เอาแล้วขอสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะผม ซึ่งวันนี้ก็อยู่กับน้องภูกันเช่นเคยนะผม ซึ่งวันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft นะผม อ้าวทำไมเอาเรา ผู้คนอาจจะถามว่าทำไมผมไม่ใส่ skin เพราะ skin ผมไม่ใช่อย่างนี้ เป็นอเล็กได้ไงเนี่ย ถ้าเป็นสตีฟก็ค่อยดีหน่อยไม่อยากได้ ไม่อยากได้อเล็กอะ มา วันนี้อยู่กับ map ที่มีชื่อว่า One Block นะ อะไรอะโอ้ ไหนดูสิ อิ๋วไม่มีบ้าอะไรเลย ไปทุกคน ขุดเรื่อยๆ ขุดเยอะๆ โอ้ มาแล้วเหรอ ผมว่าเราต้องต่อพื้น ว้าว ต้นไม้ ว้าว เดี๋ยวจะวางไว้ตรงนี้เลยนะครับทุกคน ไม่มีใครสามารถฆ่าผมได้ เพราะผมมีดาบ โอ้ที่คนเล็กทุกคน อย่ามีเอาอะไรออกมานะ ว้า เอาเราออกแมปเลยเหรอ อะไรเอ้ย เฮ้ยอย่า บอกว่าอย่าเนาะ อยากรู้ เราจะได้อะไรปะ ถ้าเราลงไปอายอะ ผมว่าน่าจะได้ของอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ น่าจะได้อะไรบางสักอย่างหนึ่งแหละ บางอย่างอะนะ เฮ้ยเฮ้ยรอบนี้ลงไม่สวย โอ้ยแล้วไป ก็ไป นี่ได้บัว ผมว่าละ ออกไป เอ้า สวยแล้วทุกคนครับ อายไม่เกิน3รอบ มั้ง ว่าน่าจะใช่ ว้าอย่าเดินสิ มันเดินอะทุกคน มันเดินเอง วิว ว้าว โอ้เลือดจะเอ็มไหมวะ เลือดจะเอ็มไหมวะเนี่ย เลือดจะเอ็มไหมวะเนี่ย เลือดจะเอ็มไหมครับเนี่ยอู้ มีดินก็ลืมดู นี่ ขยายเผ่าพันธุ์ดีครับรออะไรล่ะ มา ผมมีบ้านแล้วทุกคนบ้านผมเล็กมาก ใจหมดหมูดำไอหมูดำ ฉันไม่มีเวลาเสวนากับแกแล้วอายจืดชืดซะเถอะ อย่าลงอย่าหล่น ไอจืดชืดซะเถอะนี่ข้าเป็นอุซุยขอบอก เก็บเนื้อทุกคนอาจจะไม่เชื่อว่าผมเป็นอุซุยเดี๋ยวผมทำให้ดู อุซุยงบน้อยทุกคนอุซุยงบน้อย <laughs> ลืมทำอันนี้ นี่ทุกคน นี่ เป็นไงอุซุย <laughs> ว่าเท่ ว้าวเมล็ดข้าว ฉันชอบกินข้าวจ้า อะไรวะ ไม่เอาอันนี้ดิเออนั่นแหละ วิววิววิว วิวเรเซียเรบอลาส โมเนรานิยอลาสบวาซา นี่ทุกคนเราจะขยายเผ่าพันธุ์ของพวกเรา เฮราเรียฮาเลเซราเรีย อานาเซ อานาซา เรวา เรวา โอ้ ไม้ เฮ้ย อุลี อุลีฮะ ว้าลืม บอกไม่สมจริง ไม่สมจริงอ่ะเอ๊ะ เก็บของครับรออะไรล่ะ เก็บให้หมด เก็บหมด ผมจะทำ ถ้าทุกคนอยากให้ผมทำ มอดภาพสวยทุกคนต้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผม กดติดตามให้ผมโอเค ไม่งั้นผมจะไม่ทำไมครับ ภาพสวย โอ๊ย อะไรวะน่ะ เอาสวยไม่สมประกอบต้องใช้ละ ได้น้ำใจแล้วทุกคน เอ๊ะ ได้น้ำอิฟินิไอเฉย ทุกคน เป็นบ้าแล้วว้า เป๊ะๆได้แล้วสวยเป๊ะ สามรอบมาเลย สามรอบแล้วนะเพื่อน สองรอบแล้วนะ ลืมอ่ะลืม ไอ้สามรอบเป็นไงอะ ทุกคนอย่าว่าผมนะ โอ้ทุกคนไม่ได้อ่ะ ดัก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  มันวางไม่ทันอ่ะ ไป ซูเปอร์แมนโอ้ อู้ วิฟิมิเอสโล เวโรซิงเดบานเวนซีเด สามรอบแล้วมีอะไรเกิดขึ้นไหมอ่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นอื่นทำไมนะ วิ ได้แล้วทุกคน เกือบเกือบ นี่นี่ ฉันอยากเอาน้ำก่อนไม่ใช่จะเอาอันนี้กัน แม่ง มันเป็นไอ้นี่มันใจร้ายจังอ่ะทุกคน เฮ้ยนั่นแหละ จืม น้ำสุดแค่นั้นเหรอ คนถามคิดได้ไงเลื่อนเหลือน <laughs> ทำอะไรได้ แม่ม ทำอะไรได้อะเลือเหลือหนึ่งอะ ทำอะไรไม่ได้เลย ทำอะไรไม่ได้เลยอะทุกคน ไง เราขุดกันนะครับทุกคน อ้าวบอกยา ถังน้ำเก็บไว้ให้ดี เก็บไว้ที่เอาผมดีกว่า อะไร เอ๊ได้ไฟได้ทอสอะนะ บอกว่าตรง นี้เลย กล่องมารักเราเหรอ อุ๊ยเขิน อุ๊อ่ะ แมวกล่องมันเป็นอย่างเงี้ยทุกคน ผมยังงงอยู่ อ่ะ รักฉันเหรอ ขุดยังไงอะ ทุกคนดูดิจะขุดไงอะ เราเวลา ผ่านไป4 ปียังไม่ได้ ถ้าอยากให้ผมทำมอดภาพสวยแบบเอาชีวิตรอดหรือ แบบเกมหมดหนึ่งทุกคนคอมเมนต์มาได้นะ แต่จะแหลกนิดหน่อยนะครับทุกคนถ้าเป็นภาพสวย คอมมีโอกาสระเบิดได้ มั้ง ทุกรุ่นมีโอกาสระเบิดเพราะมอดเอาไว้เดียว เอากลับไปเอ้ยดิน20แล้วดิน20แล้ว ดิฉันเพิ่งดู เอาไม่ได้อ๋อ เอ ขุดของหาของทุกคนขุดอัดต้นไม้ มองหน้าหาเรื่องเหรอ เออ นินจาเอาเลย มีสำรองครับ พอดีผมมีสำรองครับ หาฟู บ้านแกจิ นี่เป็นต้นไม้ใหญ่ๆทุกคน <laughs> ไม่รู้นะว่ามันจะเป็นอย่างที่ผมคิดหรือเปล่า นางวัว จ้ะ ปานเสียงขบวนท่าที่สี่นรกกำบันนะ ลงไปลงไป จ้ะจ้ะ อี การทำคลิปนี้ลำบากแสนขั้นวิจิรันจริงๆทุกคน อย่างที่ บทพูดของครั้งคืนที่สอง แอปเปิ้ลฉันชอบกินแอปเปิ้ล ทำไมดีอะ เอาผมรู้แล้วผมรู้แล้วทางอยู่ในแล้วทำไมไปอันนั้นทำไม อย่าต้นไม้นี้ดี ขอละอย่าทิ้งฉันไปนะ ไรเนอร์ แล้วทำไมดินกลายเป็นอย่างเงี้ยทุกคน ดินงูเหรอ ถางดินทำไมอะเพื่อน นี่ดีแบบนี้ดี ไปไกลไป เองด้วยอะ เดี๋ยวทำเป็นว้าวเนื้อใส ผมว่าได้ระยะ ไม่ได้แบบนี้ ฮะดีเลยอาสมา อาสมา มันเศร้า เซนเชื่อมิจิรัน เอ๊วางเล่น รู้แล้ว นี่ไง อ๋อบล็อกอย่างนี้ได้เลย ก่อน รู้แล้วจะทำอะไร เอ๊ะแกดีใจด้วยที่แกมา ต้องการแกอยู่พอดี โอ้ใส่จะจมไม่สวยทุกคน เรื่องด้วยทำไม น้ำผมล่ะน้ำผมล่ะ เอ๊ได้ของกลับแหละมาทะเบียนสมรส เอ้า ทำไมผมไม่ฉลาดเลยเนี่ย นี่ ไง นี่ไง แบบนี้ไง อะไรเนี่ย นี่เขาให้ทำอย่างนี้ เราไปทำอะไรของเราเนี่ย งง ทำให้ลำบากโน่ อันนี้ยังไม่ hardcore นะทุกคนถ้า hardcore ผมจะเล่นไม่ไหว โอ้น้องไก่ เฮ้ยเดี๋ยว อีกเม็ดอนาคตแกจะได้เป็นไก่ KFC ไม่โอ๊ก มั้ง นี่น้องหมู พอดีเอวากิว วากิวบัวมันจะ วัวหายไปไหนอ๋อ แกค่า ปานเสียงนี่ว่ะ ว้าว อู้ อูลี อูลี สองอันนี้อะไรเวียน เวียนเลย ไง ฟุบป่า ไม่น่าเล่นเลย บูบู พระเจ้า Sing with me, sing the world with all. Sing with me, sing with me, you know, ba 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 ba. ไม่รู้ดิ Sing with me, sing the with all, sing the band, sing the with it. ใช่แบบ ไป ความเสียงขบวนท่าที่ เท่าไหร่อ่ะ มา มาหรือไม่ จะไม่หรือมา ไม่ ชีวิตมันเศร้า ทำไมชีวิตผมมันเศร้าขนาดนี้ ตกไปไอ้จมูกเหม็นไอ้วากิว ไปไกลๆได้ก็ดี part ที่หนึ่งนะทุกคนไม่ใช่ part ที่ บาบาบานะทุกคนไม่ใช่ part อื่นนะเอ้ยไม่ใช่ part อะไรเลยแหละ part หนึ่ง เอ้ยวัวหายากวัวหายาก วัวหายากเหรอ ทุกคนถ้าเป็นมันเป็นวัวที่สีหายากคอมเมนต์หน่อยนะ เอาไม่เคยเห็นอ่ะ แต่ผมคิดว่าน่าจะหายาก ถ้าไม่เคยเห็น โอ้เอาหน้าเลย มาเสียงบุราสิ นรกกัมปนา แพ้เสโจร โว้โว้โว้ทุกคน ขุดบ่อย ใช้มือขุด เอ๊ะใช้มือขุดดีที่สุด มาอีกแล้วเหรอ มาช่างบ่อยอะไรขนาดนี้ ใครจะกินข้าว เอาไปลูก เม็ดข้าว ข้าวสาลีแอปเปิ้ล แอปเปิ้ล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  อีซะ อะไรอีซะกันแอ ฉันก็เก่งมาลงมาแล้วมาลงแปงแปงแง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 ง แงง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  บ้าบ้าบ้า น่ารักนี่ไง ขอโทษ นึกว่าไม่หล่นอ่ะ น้องไปแล้ว ทำไมน้องลงช้าเดี๋ยวน้องก็ห้อยลงมาเองแหละ เดี๋ยวก่อน ระวังรอน้องห้อยลงมาแล้วปูพื้นที่ให้น้องด้วยปูพื้นที่ให้น้องก่อน อย่าเพิ่งสนใจงานปูพื้นที่ให้น้องก่อน ถึงผมกล่าวว่าจะไม่ปูตรงนี้ก็เถอะแต่ยังไงก็ต้องปูเพื่อนน้องไม่ เมียนน้อง เอกนี่ ล็อกเล่นเปล่าเนี่ย มันเป็นไปได้นะทุกคน เอาดินหาย อ๋อ โอ้ทุกคนได้เป็นชุด ว้าว คุ้มค่าจริงๆยังเหลืออีก คนมา ผมจะ อยากได้อยากได้ เอ้ยทุกคนอยากได้แบบเนี้ย อยากรู้ว่าทุกคนว่าของอะไรอย่างในนี้มันอะไรบ้างที่ผมกด แต่อัน นี้ มาจากดาบค่าศูนย์หรือเปล่าเนี่ย ระวังมาลังตังตัง อ๋อ What is your name? ฉันไม่อยากอยู่กับแก แกเป็นใคร จับฉันมาทำไม แกต้องการอะไร มันคือมนุษย์ต่างดาว เอ๊ะใคร เอ๊ะใครแล้วใช่ Q I G R. อะไรวะเนี่ย เยอะขนาดนี้เนี่ย ถ้าไม่ใช่เนี่ยเดี๋ยวว่าเฟลเลยนะ เฟลอย่างยิ่งอ่ะ ทุกคน มันไม่ใช่ นี่ไง ไปอัพเยอะทำเพื่อ ใครใครใจ ใคร ต้นไม้กำลังโตพอดีโถ ต้องรอ อันนี้โอกว่าเร็วโอเร็วกว่าอีก น้องไก่มายังอะ เราว่าน้องไก่ไม่กลับแล้วอ่ะ ถึงกลับมาก็นานอยู่ดี เป็นชาติกว่าจะกลับ น้องไก่ไปสวรรค์แล้วไปหวันแล้ว ถ้าน้องไก่อายจริง ทุกคนต้องคอมเมนต์ว่า RIP ไก่นะ RIP นักเก็ต อดกินนักเก็ตอ่ะ คน ไม่น่าเล่นกับน้องเลยน้องไปหวันเพื่อที่จะไม่ให้เรากินนักเก็ตอ่ะ ไม่สิไม่ได้กิน KFC วิงแซบโธ่ อดกินเลยอ่ะทุกคนโอ้อดกิน โอ้บ้าเลยนะ โธ่ คลิปนี้เราก็ พักไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เอาละครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องพูนด้วยกันด้วยนะผมซึ่งวันนี้น้องพวงขอเอาลาก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย วานเสียงขบวนท่าที่4นรกกำบันน่ะ